สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ARIT Channel ประจำวันอังคารที่ 28 กันยายน 2564 ค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการ ARIT Channel รู้หมด ครบทุกเรื่อง ห้องสมุด ศูนย์คอมพิวเตอร์ และศูนย์ภาษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกับช่วงเรื่องเด่นวันนี้กับห้องสมุดค่ะ โดยพี่อุและพี่มี่นะคะ วันนี้นะคะ รับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารโดยพี่อุนะคะ เนื่องจากพี่มี่ติดภารกิจนะคะ ก็วันนี้พี่อุมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะคะ ค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 นะคะ อันนี้ทางสำนักวิทยาบริการนะคะ เป็นห่วงนะคะ ความปลอดภัยนะคะ ผู้ใช้บริการทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเน้นย้ำในเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเน้นย้ำว่าให้ทุกคนนะคะ สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ ทุกครั้งนะคะ อันนี้ขอย้ำนะคะว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ถัดมาค่ะ อย่าลืมล้างมือนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ทุกครั้งที่มีการสัมผัสจุดต่างๆนะคะ ที่เราได้เดินทางไปไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะ หรือธนาคารหรือสถานที่ใด ๆ ก็ตามนะคะ พยายามล้างมือบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อหรือว่าการรับเชื้อมาสู่เราได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อจำเป็นต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมสแกน QR code นะคะ หรือว่าลงชื่อก่อนเข้าใช้และหลังเข้าใช้บริการสถานที่นั้นๆนะคะ เพื่อเป็นไทม์ไลน์ในการสอบสวนโรคต่อไปนะคะ แล้วก็ ถ้าหากมีอาการที่ คิดว่านะคะน่าจะได้รับการ เชื้อนะคะก็อันนี้ก็ขอ แนะนำนะคะให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ดูแลตัวเองโดยการกักตัวนะคะ แล้วก็แจ้งให้ เพื่อนๆคนใกล้ชิดทราบนะคะเพื่อจะได้ ระมัดระวังตัวกันนะคะ ได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขกันนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ข่าวประชาสัมพันธ์แรกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะขออัปเดตนะคะ ช่วงเวลานะคะในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางห้องสมุดหรือว่า ARIT Channel ของเรานะคะ ขออัปเดตเวลานะคะมาเป็นทุกวันอังคารเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอันนี้มีการปรับเปลี่ยนเวลานะคะเพื่อให้ตรงกับ การ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับผู้ใช้บริการทราบนะคะ ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะคะที่เรามีการอัปเดต ปรับเปลี่ยนเวลาการประชาสัมพันธ์ข่าวสารหรือว่าจัดรายการ ARIT Channel ของเรานะคะใครที่ติดตามเราอยู่นะคะขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไว้ณ ตรงนี้เลยนะคะว่าขณะนี้เรามีการอัปเดต เปลี่ยนแปลงเวลานะคะเป็นเที่ยงตรงเป็นต้นไปแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะก็เริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ดังนี้เลยค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์แรกนะคะ ขอเชิญชวนอาจารย์นักศึกษาและบุคลากรคัดเลือกหนังสือและอีบุ๊กเข้าห้องสมุดค่ะ โดยนะคะ ในส่วนของการคัดเลือกหนังสือค่ะเราจะคัดเลือกหนังสือภาษาไทยนะคะ ทั้งที่เป็นหนังสือภาษาไทยและอีบุ๊กภาษาไทยนะคะจากศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ และ สำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และร้านหนังสือ C1 Book นะคะ อันนี้ก็ สามารถคัดเลือกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ และ ในส่วนของการคัดเลือกอีบุ๊กภาษาอังกฤษเข้าห้องสมุดนะคะเราจะคัดเลือกจากสำนักพิมพ์เกลอีบุ๊กและ EBSCO e-book นะคะ อันนี้จะคัดเลือกได้นะคะถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้แล้วนะคะ โดยนะคะผู้ใช้บริการสามารถ ที่จะเข้าไปคัดเลือกหนังสือและคัดเลือกอีบุ๊กเข้าห้องสมุดได้นะคะที่เว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ arit.skru.ac.th นะคะ หรืออาจจะ เข้าไปอีกทาง Facebook Fanpage ของสำนักวิทยาบริการนะคะ ARIT of SKRU ก็ได้ค่ะทั้ง2ช่องทางเลยนะคะ หากผู้ใช้บริการนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคัดเลือกหนังสือเข้าห้องสมุดนะคะ สามารถสอบถามเข้ามายัง แชทเพจของสำนักวิทยาบริการได้นะคะ ARIT of SKRU ค่ะ อันนี้ก็จะมีแอดมินตอบคำถามผู้ใช้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประกาศยกเว้นค่าปรับทรัพยากรสารสนเทศทุกประเภท ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ อันนี้ ตาม สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ผู้ใช้บริการอาจจะไม่สามารถ เดินทางมายังมหาวิทยาลัยได้นะคะ สำนักวิทยาบริการของเราเล็งเห็น ในส่วนนี้นะคะ จึงขยายเวลานะคะ แล้วก็ยกเว้นค่าปรับให้กับ ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ อันนี้ผู้ใช้บริการที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การยกเว้นค่าปรับนี้นะคะ สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของสำนักวิทยาบริการ ARIT of SKRU ค่ะ ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะ อันนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จาก งานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะ ขอประชาสัมพันธ์การขยายเวลาเข้าทดสอบวัดระดับ CEFR และการเข้าใช้งานบทเรียนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Speak สำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา การทดสอบวัดระดับ CEFR นะคะ ท่านสามารถเข้าทดสอบวัดระดับ CEFR ได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ และสามารถเข้าใช้งานโปรแกรม CEFR นี้ได้นะคะ จนถึงวันที่ 27 เมษายน 2565 ค่ะ โดยผู้ใช้บริการนะคะที่ต้องการเข้าใช้งานค่ะ สามารถสแกน QR Code จากประชาสัมพันธ์ที่เราได้แจ้งไปนะคะ หรือจะเข้าไปที่หน้าของ Facebook Fanpage หรือว่าเพจของงานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ยังคงมีเวลานะคะในส่วนของการเข้าทดสอบระดับนะคะ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเข้าทดสอบแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้และก็ใช้งานโปรแกรมได้ จนถึงวันที่ 27 เมษายน 2565 นะคะ อันนี้ย้ำเลยค่ะ ก็บุคลากรท่านใดนะคะที่ยังไม่เข้าทดสอบภาษาอังกฤษ ด้วยโปรแกรม Speak นะคะ ก็อย่าลืมหาเวลาเข้าทดสอบกันนะคะ ค่ะ มาที่ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาค่ะสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเปิดให้บริการใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้เพื่อตอบ สนองนะคะในช่วงโควิด -19 นี้นะคะ นั่นก็คือบริการ Drive Thru นะคะ บริการ Drive Thru นะคะ จัดให้กับผู้ใช้บริการในส่วนของบริการส่งหนังสือถึงรถผู้ใช้บริการนะคะ บริการยืมต่อค่ะ บริการรับคืนหนังสือจากผู้ใช้บริการนะคะ หรือว่าจะเป็นบริการยืมต่อทรัพยากรสารสนเทศด้วยตนเองนะคะ หรือบริการชำระค่าปรับนะคะ บริการตรวจสอบค่าหนี้คงค้าง หรือตรวจสอบจำนวนหนังสือค้างส่งต่างๆนะคะ หรือบริการอื่นๆนะคะ ผู้ใช้บริการสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการไดทรูนี้ได้นะคะ เพื่อ ติดต่อกับทางห้องสมุดนะคะ โดยนะคะบริการไดทรูนี้จะอยู่ที่หน้าห้องสมุดค่ะ เพียงผู้ใช้บริการนะคะ ขับรถมาจอดที่หน้าห้องสมุดนะคะ ก็สามารถที่จะ รับบริการไดทรูจากทางสำนักวิทยาบริการของเราได้นะคะ อันนี้ หากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการไดทรูนี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักวิทยาบริการ ARIT of SKRU ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการดีๆนะคะ ในช่วงโควิด -19 นี้นะคะ เพื่อลดการสัมผัสนะคะ แล้วก็บริการให้กับผู้ใช้บริการถึงรถกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมากันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ในโอกาส ในสถานการณ์นะคะ เรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็มาแนะนำในส่วนของบริการ VPN นะคะ สำนักวิทยาบริการนะคะ ได้ให้บริการ VPN สำหรับอาจารย์นักศึกษาและบุคลากร เพื่อสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์จากภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย อันนี้นะคะ ก็ ในกรณีที่ผู้นักศึกษาหรือว่าอาจารย์นะคะ อยู่ที่บ้านที่หอพักนะคะ และต้องการที่จะสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ ที่ใช้งานภายในเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะ แนะนำให้ผู้ใช้บริการติดตั้ง VPN นี้นะคะ ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานของตนเองนะคะ และเมื่อต้องการที่จะสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ของสำนักวิทยาบริการก็ให้ผู้ใช้บริการ Connect นะคะ เพื่อเชื่อมต่อเพื่อแสดงตัวตนว่า ท่านคือบุคลากรของสำนักของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เพื่อเปิดใช้งาน ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ คู่มือการติดตั้ง VPN นะคะ จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการค่ะ เว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ arit.skru.ac.th ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ คู่มือการติดตั้งนะคะ ที่หน้า เว็บเพจของสำนักวิทยาบริการนะคะ ARIT of SKRU ค่ะ ในส่วนของการใช้งาน VPN นะคะ ก็จะมี username และ password สำหรับการใช้งานค่ะ นักศึกษา username และ password นะคะ จะเป็นรหัสนักศึกษาและรหัสบัตรประชาชนค่ะ อาจารย์และเจ้าหน้าที่นะคะ username จะเป็นชื่อจุดนามสกุล 2 ตัวแรก password คือรหัสบัตรประชาชนนะคะ ในส่วนนี้หากผู้ใช้บริการต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือ ทำไม่ได้อย่างไรติดขัดประการใดก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ที่เพจของเราเลยนะคะ ARIT of SKRU ค่ะ ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการนะคะ ที่อยู่ภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะ ในการที่จะสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ ที่มีให้บริการค่ะ ตามสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ยังคงจะต้องสืบค้นข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อประกอบการเรียนนะคะ การทำวิจัยของอาจารย์ หรือผลงานทางวิชาการต่างๆของบุคลากรนะคะ ก็แนะนำให้ติดตั้ง VPN นะคะ ไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองค่ะ เพื่อสะดวกนะคะในการใช้งานค่ะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะ ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของฐานข้อมูลออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของ ฐานข้อมูลออนไลน์ EBSCO นะคะ ขอเชิญชวนอาจารย์ นักศึกษาและบุคลากร ใช้งานฐานข้อมูลออนไลน์จากบริษัท EBSCO ค่ะ อันนี้ ผู้ใช้บริการนะคะ สามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลออนไลน์ จากบริษัท EBSCO นี้ได้นะคะ จากทางหน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ arit.skru.ac.th ค่ะ ถ้าผู้ใช้บริการต้องการที่จะใช้งานนอกเครือข่ายนะคะ ให้ติดตั้ง VPN นะคะ เพื่อเข้าใช้งานก่อนการเข้าใช้งานนะคะ อันนี้ก็ VPN ที่ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในส่วนของฐานข้อมูล EBSCO ตัวนี้นะคะ เขาจะมีฐานข้อมูลย่อยๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ภายใต้บริษัท EBSCO นี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือฐานข้อมูล Academic Search Ultimate นะคะ ถัดมาค่ะ เป็นฐานข้อมูล Applied Science Technology Source Ultimate ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นฐานข้อมูล Education Source นะคะ อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลเสริมทางด้านการศึกษาค่ะ ถัดมาก็จะเป็นฐานข้อมูล Art Architecture Complete นะคะ อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นฐานข้อมูล Food Science Source นะคะ อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารนะคะ และก็สุดท้ายเลยนะคะ ฐานข้อมูล Legal Source นะคะ อันนี้เป็นฐานข้อมูลทางด้านการศึกษาแล้วก็ทางด้านกฎหมายค่ะ EBSCO นะคะจะเป็นบริษัทที่ให้บริการฐานข้อมูลสหสาขาวิชานะคะ ดังนั้นจะมีหลากหลายสาขาวิชารวบรวมอยู่ในฐานข้อมูลนี้นะคะ อันนี้ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับนักศึกษานะคะ หลายๆคณะนะคะ สามารถที่จะ สืบค้นข้อมูลจากฐานข้อมูล EBSCO ตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งฐานข้อมูลนะคะสาขาที่ นักศึกษาทุกสาขาวิชานะคะ สามารถที่จะเข้ามาสืบค้นข้อมูลในส่วนนี้ได้ค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของฐานข้อมูลออนไลน์ Emerald Management e-Journal นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฐานข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เป็นฐานข้อมูล ทางด้าน การจัดการค่ะ ก็ได้แก่การเงิน การบัญชี เศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ และการจัดการนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยสำหรับน้องๆนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะคะ ก็จะประกอบด้วยข้อมูลย้อนหลังถึงปี 1994 ค่ะ ก็จะให้บทความประสานฉบับเต็มนะคะ หรือว่า Full Text นะคะจำนวน 104 ชื่อเรื่องรายชื่อด้วยกันค่ะ สามารถที่จะใช้งาน ในรูปแบบ HTML แล้วก็ PDF นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดบทความได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าใช้งานค่ะ อันนี้นะคะถ้าผู้เข้าใช้งานต้องการใช้บริการฐานข้อมูลตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัยค่ะ หรือหากอยู่นอกเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1ค่ะ ก็คือติดตั้ง VPN ในเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานของ ผู้ใช้บริการนะคะ แล้วก็ 2 การ Remote Access นะคะ โดยจะต้องขอเลข OAN นะคะ ที่สำนักวิทยาบริการของเราค่ะ โดยการขอเข้ามาได้นะคะ ที่แชทแฟนเพจ Facebook ของสำนักวิทยาบริการนะคะ ARIT of SKRU ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งเลข OAN นะคะ เพื่อ แสดงตัวตนนะคะ ของผู้ใช้บริการนะคะ ในการที่จะใช้บริการนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ ก็ อันนี้นะคะเป็นฐานข้อมูลออนไลน์ทางด้าน การจัดการนะคะ ทางด้านการบัญชีนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาทางด้าน คณะวิทยาการจัดการค่ะ ก็หากติดขัดประการใดนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฐานข้อมูล Emerald Management e-Journal ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทางเพจของเรานะคะ ARIT of SKRU ค่ะ ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันนะคะมาอัปเดตข่าวสารให้กับผู้ใช้บริการทราบกันค่ะก็ในช่วงสุดท้ายนะคะ ขอฝากในส่วนของช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะระหว่างสำนักวิทยาบริการและผู้ใช้บริการนะคะ ช่องทางการติดต่อสื่อสารค่ะ หน่วยงานสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานะคะประกอบด้วย4หน่วยงานนะคะภายใต้สำนักวิทยาบริการค่ะหน่วยงานแรกนะคะงานสำนักงานผู้อำนวยการค่ะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ภายใน1734และ1739ค่ะหรือจะเป็นหมายเบอร์ภายนอกนะคะหมายเลข074-260-278ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นงานวิทยาบริการนะคะหรือว่างานห้องสมุดนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะที่หมายเลขภายใน1735ค่ะหรือหมายเลขภายนอกนะคะ074-260-278ค่ะ ถัดมาค่ะงานเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะที่หมายเลขภายใน2105หรือ2108และ2109ค่ะ หมายเลขภายนอกนะคะ074-260-303ค่ะ และงานสุดท้ายเลยนะคะงานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะหรือว่าศูนย์ภาษาค่ะ สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะหมายเลขภายใน1875และ1876ค่ะ ในส่วนของหมายเลขภายนอกนะคะ074-260-290ค่ะ อันนี้ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะคะในการที่จะติดต่อสื่อสารกับสำนักวิทยาบริการของเรานะคะทั้งหมายเลขภายในนะคะเบอร์ภายในแล้วก็หมายเบอร์ภายนอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ ทางเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการ arit.skru.ac.th นะคะรวมทุกหน่วยงานไว้ในเว็บไซต์ กลางนี้เลยนะคะ arit.skru.ac.th ค่ะอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารนะคะก็คือ Facebook Fanpage ของสำนักวิทยาบริการค่ะ ARIT of SKRU ค่ะ และ ช่องทางน้องใหม่ล่าสุดของสำนักวิทยาบริการของเรานะคะช่อง YouTube นะคะของสำนักวิทยาบริการของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะที่ช่อง ARIT of SKRU ค่ะ อันนี้ก็คือช่องทางในการสื่อสารระหว่างสำนักวิทยาบริการและผู้ใช้บริการนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์อัปเดตข่าวสารให้ผู้ใช้บริการทราบกันนะคะทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันอังคารเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะ พี่อุนะคะกับรายการ ARIT Channel นะคะคงต้องลาผู้ใช้บริการไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าวันอังคารเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ